จะไม่กี่วะยาย
ใครเป็นชายแถรอเรน
แม่นบ่นี่
ชายแถรอเรน
เป็นกระเทยบ่นี่
ชายแถรอ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ปิดดังไป
ค่ะทุกคนตอนนี้เรากลับจาก
กลับบ้านครับ
ผู้ชนะแสงสว่างตัวซิง อยู่นี่แล้ว นี่ เตยฉ่ำฮอนฉ่ำยื้อฉ่ำ
กลับบ้านครับ เจอกันครูแก้วครับ ผม
เอิดเอิดนี่ชายแท้
เจอกันคืนนี้ครับ
เอายุใส่
อยู่ที่กู
เจอกันบ้านคอร์แคนครับ
<laughs> เรามีงานด่วนค่ะ งานอะไรรู้ไหมคะ
meeting สามคน
บัวล่ะ รับจ้างอันถอนมัน รับจ้างตัดอ้อย